กำลังมองหาซาวด์การ์ดและไมโครโฟนเอาไว้ไลฟ์สดบันทึกเสียงอยู่หรือเปล่า แนะนำชุดนี้เลยซาวด์การ์ดของ Koorfly รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น Kf 04 พร้อมกับไมโครโฟนอย่างดีของ Koorfly รุ่น F ยี่สิบสอง pro ให้เสียงใสเสียงเพราะเสียงนุ่มแบบนี้ มีเอฟเฟกต์ให้เล่นอีกเพียบ จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลย
มาในกล่องใหญ่แบบนี้ unbox กันเลย ผมสั่งมาเป็นเซตแบบนี้เลย อันนี้เป็นกล่องซาวด์การ์ดของ Koorfly รุ่น Kf 04 และนี่คือกล่องไมโครโฟนของ Koorfly รุ่น F ยี่สิบสอง Pro แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งเซตก็จะมีซาวด์การ์ดจาก Koorfly รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Kf 04 สาย โอ ที จี Type C to Type C สายแจ็คหัวกลม สามจุดห้า สอง เส้น สายชาร์จแบตซาวด์การ์ด สาย โอ ที จี Type C to Lightning หูฟังมอนิเตอร์ อะแดปเตอร์แปลงสัญญาณ มาต่อกันที่ไมโครโฟน อันนี้เป็นไมโครโฟนของ Koorfly รุ่น F ยี่สิบสอง Pro สายแจ็คต่อไมโครโฟน ที่กรองลมกรองเสียงพูด ฟองน้ำกรองลมหัวไมค์ขาจับไมโครโฟน ขาตั้งไมโครโฟน ที่หนีบกับขอบโต๊ะเดี๋ยวมาต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกันเลยนะครับ ใส่ขาตั้งไมค์ก่อนเลยนะครับ ใส่ที่หนีบขาโต๊ะเข้าไป แล้วขาตั้งไมค์วางลงไปนะครับ ใส่ที่จับไมค์ลงไป หมุนเข้าไปได้เลยจะมีเกลียวอยู่ เอาสายไมโครโฟนลอดขึ้นมา แล้วเอาไมโครโฟนของ Koorfly ใส่เข้าไปตรงตำแหน่ง เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วใส่ลงไป ส่วนที่กรองลมเราก็หาที่หนีบได้เลยนะครับ ที่กรองลมกรองเสียงพูดก็ประมาณนี้นะครับ ลองหามุมดูนะ ผมจะใช้สายทั้งหมด สาม เส้นนี้ในการบันทึกเสียงนะครับ จะมีสายแจ็คของไมโครโฟน หัวแจ็คจะเป็น สามจุดห้า แบบนี้ แล้วก็สาย โอ ที จี Type C to Type C จะเสียบไปที่ sound card และเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เป็น iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็สายหูฟังเอาไว้ฟังเสียงมอนิเตอร์ อ่ายังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าด้านหลังนี่มีอะไรบ้างนะ มาดูกันนะ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายแจ็คไมโครโฟน สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หรือว่าไมโครโฟน dynamic ส่วน สอง ช่องนี้จะเป็นช่องเสียบไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ ช่องเสียบสายแจ็คหูฟังแบบครอบหู สายแจ็คหูฟังมอนิเตอร์ สายแจ็คอุปกรณ์ดนตรี สายแจ็คไลฟ์สดหัวกลม สามจุดห้า สาย โอ ที จี ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ sound card สำหรับสายแจ็คไมโครโฟน ผมจะเสียบไปที่ช่องนี้นะครับ สายแจ็คหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียง ผมจะเสียบที่ช่องนี้ สาย โอ ที จี เสียบที่ช่องนี้ แล้วกดปุ่มสีแดงขึ้นมานะครับ กดค้างเอาไว้ ไฟซาวด์การ์ดติดขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาสาย โอ ที จี Type C เสียบไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ
ใส่หูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงใสเสียงชัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีปุ่มอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ มาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานซาวด์การ์ดใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นซาวด์การ์ดของ Koorfly รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Kf 04 นะครับ ปุ่มต่างๆมีสีสันสวยงามแบบนี้ ปุ่มกดเป็นเมนูภาษาไทยอ่านเข้าใจง่ายนะครับ เริ่มจากปุ่มทางขวานี้ก่อนเลยนะครับ จากด้านล่างเลยนะ อันนี้เป็นเสียงมอนิเตอร์นะครับ เราสามารถปรับเสียงมอนิเตอร์ในหูฟังได้นะครับ ว่าต้องการเสียงเบาหรือว่าเสียงดังขนาดไหนนะครับ เสียงตรงนี้เราจะได้ยินคนเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียงเพลงประกอบนะครับ ต้องการดังต้องการเบาแค่ไหนปรับได้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดซาวด์การ์ด ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟของไมโครโฟน ตอนที่เราใช้งานไมโครโฟนจะต้องกดปุ่มนี้ให้เป็นสีแดงด้วยนะ ไม่งั้นไฟจะไม่เข้าไมโครโฟน อันนี้เป็นปุ่มปรับเสียงก้องนะครับ ลองหมุนดูนะครับ เสียงก้อง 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 อ่า ต้องการเสียงก้องมากก้องน้อยนะครับ หมุนได้เลยนะครับ ส่วนซาวด์การ์ดด้านล่างตรงนี้จะเป็นซาวด์เสียงต่างๆนะครับ อันแรกนะครับ เป็นเสียงหัวเราะนะ โอเค แล้วก็สี่ปุ่มด้านบนตรงนี้เราสามารถเพิ่มเสียง Sound Effect ได้นะครับ มาทางด้านซ้ายนี้บ้างนะครับ ปุ่มแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นโทนเสียงต่างๆของไมโครโฟนนะครับ ลองกดดูนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงแบบ Original Voice นะครับ ก็จะเป็นการตัดเสียง Sound Effect ต่างๆออกไปนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเสียงนะ ลองกดดู หนึ่ง สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก และเราสามารถปรับเสียงตรงนี้ได้อีกนะครับ ปุ่มนี้
หมุนได้เลยหมุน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 
ปุ่มถัดมาตรงนี้นะครับ จะเป็นการยกเลิกเสียงต้นฉบับ หรือว่าการตัดเสียงนักร้องในคลิปวิดีโอออกเพื่อร้องเพลงคาราโอเกะนั่นเองนะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยนะ ปุ่มอันนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะครับ สามารถเปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือเข้ามาที่ซาวด์การ์ดตัวนี้ แล้วเปิดเพลงได้นะ อันนี้เป็นปุ่มบันทึกในตัว ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มลดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นระดับเสียงของ Sound Effect นะครับ พอเรากดปุ่มตรงนี้ เราสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ ส่วนปุ่ม DOS นะครับ เราก็เอาไว้เล่นเป็นโหมด ดี เจ นั่นเองนะครับ เวลาเราเปิดเพลงเข้ามา พอเราพูดเสียงเพลงก็จะเบาลงไป พอเราหยุดพูดเสียงเพลงก็จะกลับมาดังเหมือนเดิมนะครับ ใช้โหมด DOS ได้ ส่วนปุ่มอันนี้จะเป็นเสียงของไมโครโฟนนะครับ เราสามารถปรับความดังของไมโครโฟนได้ ปรับความเบาของไมโครโฟนได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Auto-Tune นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้นะครับปึ๊บ จะเป็นคีย์ต่างๆนะครับ จะเป็นคีย์แบบ Auto-Tune นะครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนแถวบนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเสียงไมค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม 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 อันนี้จะเป็นเสียงกลาง เสียงกลาง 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 อันนี้เป็นเสียงเบส เสียงเบส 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 อันนี้เป็นเสียงบันทึกนะครับ ก็เปิดให้สุดไว้เลยนะครับสำหรับเสียงบันทึกสำหรับแสงไฟบน sound card เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ให้มากดที่ปุ่ม power นะครับ กดไปเรื่อยๆนะ ชอบสีแบบไหนนะครับ เราก็กดเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ถ้ากำลังมองหาชุดไมค์ไลฟ์สดแล้วก็ sound card อยู่แนะนำชุดนี้เลยนะครับ ซาวด์การ์ดของ Koorfly รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Kf 04 พร้อมกับไมโครโฟนอย่างดีของ Koorfly รุ่น F ยี่สิบสอง pro กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ